สวัสดีครับร้านแป๊ะอะไหล่ยนต์ปราจีนครับตัวนี้เป็นรถพรวนดินนะครับแล้วก็ยกล่องนะครับเครื่องยนต์6แรงนะครับมิตซูบิชินะ ล้อเป็นล้อตะกุยล้อพรวนครับไดหญ้าพรวนดินดีนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นยกล่องด้วยโอบร่องเราสามารถปรับได้นะครับว่าเราจะเอาร่องแคบกว้างขนาดไหนตัวนี้ก็ปรับได้เราใช้กว้างให้แคบขนาดไหนก็ปรับได้ โรตารี่สามารถถอดได้ครับเป็นสลัก เอาไปลากสาลี่หรือใส่ผานไถก็ได้นะครับ เป็นเพลาทดตัวนี้ล้อเหล็ก เดิมๆจากญี่ปุ่นครับสภาพอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะติดเครื่องให้ดู ครับติดเครื่องง่ายครับเครื่องนิ่มๆเลย เนี่ยกำตัวนี้ก็จะไป นะครับมีโรตารี่มีช้ามีไวนะครับมีถอยหลัง นะครับ ช้าไวถอยหลังได้หมดไวถึงไวมากได้นะครับ นี่นะครับ ปล่อยตัวนี้ก็จะปล่อยครับอันนี้ เร่งเครื่อง มันจะเบา แต่เดินเบานิ่มๆเลย เครื่องญี่ปุ่นสวยครับมีหลายตัวให้ท่านเลือกนะครับขอบคุณครับ